ระยองครับตอนนี้มีการตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ของตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองนะครับเบื้องต้นตอนนี้ก็มีชาวบ้านประมาณ 20 ครอบครัวแล้วอพยพเข้ามาอยู่ที่นี่ครับ หลังจากเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ของจังหวัดระยองทำให้เกิดน้ำท่วมในบริเวณบ้านหนองมหาดหมู่ 3 แล้วก็หมู่ 4 ตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองนะครับอย่างเช่นหมู่บ้านแดนใหม่หมู่บ้านอยู่สบายหมู่บ้านสวนแก้วหมู่บ้านสักทิพย์2ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่อยู่ติดกับคลองทับมาครับซึ่งน้ำก็ทะลักเข้าท่วมพื้นที่แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่ระดับน้ำจะมีแต่สูงขึ้นล่าสุดทางจังหวัดระยองแล้วก็เทศบาลตำบลทับมามีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยขึ้นที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านหนองมหาดหมู่ 3 ตำบลทับมาตอนนี้มีชาวบ้านประมาณ 20 ครอบครัวเข้ามาพักอาศัยชั่วคราวที่นี่พร้อมกับมีการตั้งโรงครัวปรุงอาหารเพื่อให้การช่วยเหลือด้านอาหารอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีการทำกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมโดยให้ประชาชนที่ต้องการก็สามารถมารับกระสอบทรายไปวางป้องกันบ้านของตนเองไว้ได้ด้วยซึ่งทางทัพเรือภาคที่ 1 ก็กำลังส่งทางด้านของเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยมาช่วยตักทรายเพื่อบรรจุกระสอบเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านครับ ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับเป็นภาพที่บันทึกเอาไว้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาแล้วก็นี่ฮะตกลงไป ตรงนั้นน่าจะเป็นเหมือนกับท่อระบายน้ำซึ่งแน่นอนละครับว่าไม่มีฝาเหตุการณ์นี้ก็คือบริเวณหน้าร้านประดับยนต์ FCS หมู่ 3 ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้ได้บริเวณถนนเส้นรย3013บ่อวินปลวกแดงใครก็ตามแต่ที่เป็นคนแถวนั้นพอบอกถนนเส้นนี้อ๋อเพราะว่ามันสร้างไม่เสร็จสักทีครับในระหว่างที่น้ำไม่ท่วมก็เป็นปัญหากับชาวบ้านชาวบ้านเดือดร้อนสร้างไม่รู้จักเสร็จไม่รู้จักพอแล้วพอน้ำท่วมก็เกิดปัญหาเดือดร้อนกับคนที่ใช้รถใช้ถนนอีกคือเป็นหลุมแบบนี้ครับในภาวะปกติก็แย่อยู่แล้วแล้วในภาวะที่น้ำท่วมก็เกิดเหตุลักษณะแบบนี้ขึ้นมาซ้ำซ้อนยิ่งในเวลากลางคืนเนี่ยในช่วงที่น้ำไม่ท่วมก็เกิดอันตรายได้เหมือนกันนี่ก็ยังดีนะครับที่คุณผู้ชายเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายแล้วก็รถก็คงไม่ได้พังเสียหายมากนักนะครับ